สุริยงทรงรถขึ้นหมดแสง กระจ่างแจ้งแจ่มฟ้าพฤกษาไสว ถึงชวากปากชรามหาชัย เห็นป้อมใหญ่อยู่ข้างขวาสง่างาม มีปีกป้อมช่องปืนที่ยืนรบ ที่หลีกหลบแล่นลากลงกวากน้ำ ดูเพ่นผาดอาจองค์ในสงคราม ดูแล้วข้ามตรงมาในสาคร ลำพูรายชายตะลิ่งล้วนลิงข้าง บ้างเกาคางขู่ตะคอกบ้างหลอกร้อน บ้างโลดไล่ไขว่คว้าตามวานอน ที่ลูกอ่อนอุ้มแอบแนบอุรา โอ้แพ่วแม่แต่ฉันลิงไม่ทิ้งลูก ยังพันผูกความรักเป็นหนักหนา เราเป็นคนผลกรรมได้ทำมา ญาติกาก็มิได้อะไรแร ถึงท่าจีนถิ่นฐานโรงร้านมาก ที่เขาตากไว้ล้วนแต่อวนแห ไม่น่าดูสู้เบือนทำเชือนแช ชมสแมไม้ประโรงเหล่าโกงกาง ตะบูนต้นผลลูกดังผูกห้อย ระยาย้อยหยิบสนัด ไม่ขัดขวางหนูตาบน้อยคอยรับ ลำดับวาง ไว้เล่นต่างตุ๊กตาประสาสบาย เห็นตะบูนชุนเศร้า ให้เปล่าจิต แม้นมิ่งมิตรเหมือนดังท่านทั้งหลาย จะเก็บไว้ไปฝากให้มากมาย จะได้เล่นเช่นกะทายสบายใจ นี่ไม่มีพี่น้องพวกพ้องหญิง เล่นแล้วทิ้งเสียในลำแม่น้ำไหล ลูกโกงกางข้างชราตายาไป ทั้งปงไข่ขึ้นสร่างริมทางจร ถึงบ้านบ่อก็จากฟ้องฟากฝั่ง ยอดสะพรั่งเพียวแซมแหลมแหลมสะรอน มีดอกงอกออกกับกอ อรชร ทั้งลูกอ่อนแทรกเคียงขึ้นเรียงราย พอเห็นเขาเจ้าของร้องบิณฑบาต เขาอนุญาตยกให้เหมือนใจไม้ พี่เณรพัดตัดได้ลูกหลายทลาย พาถวายพระนั้นเต็มขันโต ท่านไม่ฉันคันเรากินชิ้นลูกจาก อร่อยมากมีรส ละหมดโท ท่านบิดร นอนบนว่าคนโซ สะอื้นโออายใจ กะไรเลย เคยกล้ำกลืนชื่นจิต ชิดแช่อิ่ม มาเชยชิมลูกจากแล้วปากเอ่ยพอสิ้นสุดอุดหนุนที่คุ้นเคยกะไรเลยแลเหลียวให้เปลี่ยวสวง ถึงนากวางข้างซ้ายนายภาษี ตั้งอยู่ที่ปากคลองเก็บของหลวง เรียกภาษีที่เรือเกลือทั้งปวงบางทักท้วงเถียงกันสนั่นดัง แต่จีนเฒ่าเจ้าภาษีมีเมียสาวไว้เล็บยาวเหมือนอย่างครุฑ นั่งหยุดลัง เหมือนจะรู้อยู่ว่าเขาเป็นชาววัง รู้จักครั้งเข้าไปอยู่เมื่อปู่ตายแต่แกล้งเมินเพลินดู ฝูงปูเปี้ยว บางแดงเขียวขาวผาดประหลาดร้ายเบิ่งเลื่อมเหลืองเรืองรองกะดองราย กามตากายกินเลนน่าเอ็นดูแต่หากว่าน่ากลัวตัวนิดหนีด กามมันดีดดังเปาะสนอหู ล้วนปลงปกรกเขียวลอยเปียวปู กับเฮียอยู่ในโพรงรากโกงกลาง เห็นปลาตีนกินโคนตาโปนโป่ง คลีบกระโดงพลิ้วพลิก กระดิกหางบังกัดกันผันพยองทำพองคาง ทั้งลิงข้างคอยเที่ยวล้วนเปียวปู ถึงย่านซื่อชื่อว่าย่านการง เห็นกาลงเลียบฝั่งอยู่ทั้งคู่ แล้วบอกข่าวอ้าวออแก่กอกู จะบอกผู้ใดเล่า ไม่เข้าใจ เราไม่มีพี่น้องพวกพ้องดอก กาจะบอกข่าวดีฉันที่ไหน โอเปียวกายอายกาก้มหน้าไป จนเข้าในแนวคลองสามสิบสองคด กับตาบน้อยคอยนับหนึ่งสองสามคุณพ่อถามกับเลื่อนเปื้อนไปหมด มันโอบอ้อมค้อมเคี้ยวดูเรียวรส แห่งคุงคดคิดไปเหมือนใจโกง แต่ปากคำทำซื่อทำถือศีล ใจมันกินเลือดเล่ตะเขตะโคงของฝากฝ่ายซ้ายขวาป่าประโรมเบียเรือนโรงรอนฟืนแต่พื้นมอน ลำพูรายซ้ายขวา ละยาย้อย มีดอกห้อยบานแย้มแซมเกสรบางออกลูกสุกงอมหอมขจร เกสรร่อนร่วงลงตรงนาวา มีนกบินกินปูได้ดูเร่น นกกาเต้นควานแขวกเที่ยวแทกทรา นกกามกวมต่วมลงในคงคาคาบได้ปลาปกปีกบินหลีกไป ถึงเขตแขวงแหล่งรัก สุนัขหอนเรือสลอนลอยลอถือถ่อสวัย ทั้งพวงแพแส่ซ้อนเจ๊กมอนไทย บ้างมาไปปะกันสนั่นคืนมันโดนดุนรุนรับ ดูกลับกรอกบางเข้าออกอึดอัด ตั้งขัดคืนหลีกเรือฝางกลางเรือเกลือติดเรือฟืน โกรธคนอื่นเอออึงขึ้นมึงกูเขมรด่าว่ามัจจุไอ้ตุยนา ลาวว่าปาสิแม่บ่แพ้สู้พวกเจ๊กด่าว่าปีนังติกังภู พวกมอนคูตาคอกตอกคำมิ ด้วยมากมายหลายอย่างมาทางนั้น เรือน้ำมันหมากภูกุ้งปูกะปิ บางยัดเหยียดเสียดแทรกบางแตกริ บางกลาปริปะทุนปลูทะรุทราย จนตกลึกนึกว่าชะคุณพระช่วยไม่เจ็บป่วยเปื้อนเหมือนเพื่อนทั้งรายเข้าเขตสวนล้วนลาวมะพร้าวรายบางแม่ยายพ่อตาตำรามี แล้วถึงบางนางสะใภ้ผู้ใหญ่เรา เป็นบ้านเก่าที่สังเกตพวกเศรษฐี แต่หญ้ากกรกเรียวประเดี๋ยวนี้ ยังเห็นมีแต่ทับทิมที่ริมคลอง กับทั้งหัวถั่วพูมันหนูมันนก เจ้าของยกตั้งรายเรียกขายของ ได้ปราศัยไต่ถามตามทำนอง ถึงแม่กลองดูเกลื่อนบ้านเรือนโรง ทำปลาทูปูเค็มไว้เต็มตุ่ม ดูควันกลุ่มกลิ่นฟุ้งเหม็นคุ้งโครง ที่เรือหาปลากุ้งกะบุงโพง ใส่อ่างโอ่งอลหม่านทุกบ้านเรือน จนเรือออกนอกลำแม่น้ำกว้าง วิเวกวางเวงใจใครจะเหมือน ทั้งสองฝากหมากมะพร้าวมีเหย้าเรือน ค่อยลอยเลื่อนแรเพลินจำเริญใจ พฤกษาสวนล้วนแต่ปลูกมีลูกดก มะม่วงออกช่อชะแลมแซมสวัย ทั้งกล้วยอ้อยร้อยรินลำไยมาไฟ ล้วนต้นไม้ต่างๆข้างคงคา ถึงคลองบางนางรีเห็นมีวัด ชุรีหัตถ์อภิวาทพระศาสนา เป็นที่สุดพุทธคุณกรุณา ลูกกำพร้าอย่าให้มีลาคีพาน ถึงคลองน้ำอัมพวาที่ค้าขาย เห็นเรือรายเรือนเรียงเคียงขนาน มีศาลาท่าน้ำน่าสำราญ พวกชาวบ้านซื้อขายค่อนท้ายเรือ